สอนคำนวณกรดเบสหน่อยครับ ขอมาก็จัดตามคำขอไปเลย การคำนวณกรดเบสนะครับ มันจะมีเรื่องค่า pH pOH H บวก แล้วก็ OH ลบครับทุกคน หน้าตาพวกนางก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าน้องเนี่ยอยากจะคำนวณได้ น้องก็ต้องจำสูตรพวกนี้ของเขาให้ได้ซะก่อนนะครับ สูตรของเขาคือ pH เท่ากับลบ log H บวก pOH เท่ากับลบ log OH H บวกคูณกับ OH ลบเท่ากับสิบยกกำลังลบสิบสี่ pH บวกกับ pOH เท่ากับ สิบสี่ ครับ ถ้าน้องอยากหาค่า pH นะครับ น้องก็ต้องคำนวณหาค่า H บวกของเราให้ได้ออกมาซะก่อนนะครับ สมมุติครับเราได้ H บวกออกมาแล้ว ถ้าโจทย์ของเรามี H บวกคือสิบกำลังลบสี่ครับ ทีนี้เราจะเอามาหาค่า pH ใช่ไหมครับ เราก็เอามาเข้าสูตรตรงนี้เลยครับทุกคน เป็น pH เท่ากับลบ log สิบยกกำลังลบสี่นั่นเอง สมบัติของ log นะครับ ตบเยกลบยังมาเยอะ ก็จะได้ออกมากับลบหนึ่งคูณลบสี่นะครับ เท่ากับ log สิบ log สิบคือหนึ่ง สองตัวนี้คูณกันมาเป็นสี่ ดังนั้น pH ตอบสี่เลยครับ จบ ถ้าน้องนะครับอยากเรียนความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตามได้จากการเรียนใน YouTube เคมี เค ได้เลยนะครับพี่กัปตันสอนเยอะมาก